ร้อนมากเลยครับทุกคนครับ กำลังเที่ยงเที่ยงกว่าๆครับแดดจ้า นี่รถเข็น รถเข็นหญ้าบนคันนาครับทุกคน แต่ตอนนี้รู้ว่าร้อนครับ ร้อนจนจะไปไม่ไหวเลยครับทุกคน แดดจ้ามากเลยทุกคนดูสิ เดี๋ยวเข็นหญ้าไปก่อนครับ ไม่ไหวแล้ว ร้อนมากครับ หญ้าไปก่อน นี่ครับ หญ้าแก่ๆก็มีตัดไม่ทันครับอ่อนๆก็มีครับ แต่ตัวนี้ร้อนครับ เครื่องตัดหญ้าของเรานะครับ อันนั้นก็รถเข็นหญ้านะครับเนี่ยรถเข็นหญ้าใน ตามคันนานะครับ วันนี้ก็ร้อนนะครับรถ เข็นมาโจดไว้นะครับที่จริงตัดไว้เยอะนะครับข้างในแต่ว่าเอามาไม่ได้ครับทุกคน เอาแค่นี้ก่อนครับ นี่ซาเล้งที่บรรทุกหญ้านะครับ นั่นก็รถเข็น ตามคันนาเข็นหญ้านะครับ เข็นหญ้าตามคันนานะครับทุกคน แต่ร้อนมากครับ โอ้ใจจะขาดจริงๆครับทุกคน <laughs> ร้อนจริงๆครับ โอ้ย นี่ดูสิ เปียกหมดเหมือนอาบน้ำเลยครับเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนสู้ๆครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ซาเล้งมันทุกหนักเลย ไหนจะรถเข็นหญ้าไหนจะเครื่องตัดหญ้า สารพัดเลยนะครับ ร้อนครับ